ทวิตแทบแตก ลิซ่า BLACKPINK ทำบลิงใจละลาย แจกความน่ารักสดใส รูปเดี่ยวฟินกันทั้งเมือง จนแฮชแท็กลิซ่า X บุลการีพุ่งทะยานติดเทรนด์ เหล่าบลิงชาวไทยและทั่วโลกได้ฟินกันอีกแล้วค่ะ เมื่อไอดอลเกาหลีสายเลือดไทยอย่างลิซ่าลลิสามโนบาล หรือลิซ่า BLACKPINK ได้รับเลือกให้เป็น Global Brand Ambassador ของบุลการี แบรนด์เครื่องประดับหรูระดับโลก ทำเอาแฟนๆฮือฮา เพราะเธอเป็นสาวเอเชียเพียงหนึ่งเดียว ที่ได้รับเลือกให้อยู่ในแคมเปญโฆษณาระดับ Global Campaign คอลเลกชันใหม่ล่าสุดของ Magnific ที่ออกมาอีกด้วย ล่าสุดสาวลิซ่าก็ทำเอาทวิตแทบแตกอีกแล้ว หลังจากทางแบรนด์ได้ปล่อยคลิปสั้นๆของลิซ่าออกมาเรียกน้ำย่อย พร้อมรูปแฟชั่นเซ็ตของเธอที่สวมชุดเดรสสีดำ พร้อมฉากหลังสีแดงเพลิง ที่โดดเด่นปังทุกองศา ซึ่งถึงแม้ว่าจะมีรูปเดียวออกมาให้ชม แต่ก็ทำให้สาวกของเธอกรี๊ดกันสนั่น ใจละลายกันทั้งโซเชียลเลยทีเดียว นอกจากนี้สาวลิซ่าเองก็กำลังมีอัลบั้มเดี่ยวแรกของเธออีกด้วย เรียกว่าปังสุดๆไปเลยค่ะ งานนี้เหล่าบรรดาแฟนๆก็แห่ทวิตข้อความกันรัวๆ ทำให้แฮชแท็กลิซ่า X บุลการีทะยานพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ